วัดพัฒนาธรรมาราม 5 พระครูสุเมธาวราภรณ์ที่ ติสรเนนะสหปัญจศีล
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะตังสะระณังคัจฉามิ ธัมมังสะระณัง สังฆังสะระณังคัจฉา คัจฉา มิยะถา โพเทตาจตุติสา เวติตาโภเวนโยหิติ มาวิโสจิจุติเมติปกา กานิจุปันทวานิโมคังสุขวตุสัพพมังคลังราคันตุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตทุกท่านพร้อมนโมเดชาจิตน้อมเกล้าร่วมถวายเป็นพระราชกุศลครับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังมณิโชติระโส ติเรกะวัสสะสตังชีวตุ ทีฆายุโกภวะตุสัพพทา ขอถวายพระพร
จังหวัดลพบุรีได้แจ้ง จุดยืน ไม่ร้อน วันนี้ฟ้าเปิด เชิญท่านยืนท่านตรงครับเชิญสื่อมวลชนครับ
ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องด้วยวัน อังคภากรณ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิไปปฏิบัติ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล ปวงข้าพระพุทธเจ้า จะน้อมนำแนวทาง
จังหวัดลพบุรียืนประจำจุดครับ พัฒนาจังหวัดลพบุรีโดยท่านอัศบรินทร์จุฑาธิดาเขต
ท่านศาลท่านศาล ประมงอยู่นี่